วิธีเอาตัวรอดอย่างผู้มีปัญญา และรู้เท่าทันความจริงของชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องวิธีเอาตัวรอดอย่างผู้มีปัญญา และรู้เท่าทันความจริงของชีวิต ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ในปัจจุบันนี้หลายๆคนปฏิบัติไม่ถูกต้องต่อสิ่งทั้งหลายในโลก จึงทำให้การดำเนินชีวิตนั้นผิดพลาด ซึ่งจริงๆแล้วทุกสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง มันก็อยู่ของมันตามปกติตามธรรมชาติ แต่เพราะเราปฏิบัติต่อมันไม่ถูกต้อง วางใจไม่ถูก มองไม่ถูก จึงทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้น ท่านว่าจริงๆแล้วสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ มันก็เป็นไปของมันอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเรารู้เท่าทัน เราก็จะเห็น เพราะมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติ แต่ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน เรามองไม่เห็น เมื่อมันมากระทบเรา เราก็จะเกิดความทุกข์ทันที หรือแม้แต่เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา อย่างเช่นที่เรียกว่ามีโชค มีเคราะห์ ท่านว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราดีใจเสียใจ หรือมีความสุข มีความทุกข์ ซึ่งหากมันเกิดขึ้น แล้วเราปฏิบัติไม่ถูกต้อง ในขณะที่เรามีความสุข มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นความทุกข์ก็ได้ หรือส่วนที่มันเป็นทุกข์อยู่แล้ว มันก็อาจจะเพิ่มความทุกข์ให้แก่เรามากขึ้นก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเราปฏิบัติถูกต้อง ความทุกข์ที่เรามี มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นความสุข หรือที่มันเป็นสุขอยู่แล้ว มันก็อาจจะเพิ่มให้เรามีความสุขมากขึ้นก็เป็นไปได้เช่นกันครับครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า โลกธรรมนั้นก็คือ ธรรมประจำโลก อันได้แก่สิ่งที่เกิดแก่เราทุกคน ตามคติธรรมดาของความเป็นอนิจจัง นั่นก็คือมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีความสุข และมีความทุกข์ ท่านว่าสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ มันมีอยู่เป็นธรรมดา เมื่อเรามาอยู่ในโลกใบนี้ เราไม่สามารถจะหนีพ้นไปได้ ซึ่งเราจะต้องเจอกับมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราเจอมันแล้ว เราวางใจไม่ถูก ปฏิบัติไม่ถูก เราก็จะเอาความทุกข์มาใส่ตัว อย่างเช่น พอเรามีลาภเราก็จะดีใจ แต่พอเราเสื่อมลาภเราก็จะเศร้าโศก ซึ่งถ้าเราวางใจไม่ถูก เราก็จะมีความทุกข์ แล้วก็ไปทำอะไรประชดประชันตัวเอง หรือประท้วงชีวิต ซ้ำเติมตัวเอง ท่านว่าแบบนี้มีแต่จะเพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองมากขึ้น ส่วนบางคนนั้น เมื่อได้ยินคำสรรเสริญ ก็จะมีความสุข มีใจเบิกบาน แต่พอได้ยินคำนินทา กลับมีความทุกข์ ท่านว่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนี้ ก็เพราะเรารับเข้ามา คือรับกระทบนั่นเอง เราเอาเข้ามาบีบใจของเรา แต่ถ้าเราวางใจถูกต้อง เราก็จะเข้าใจว่ามันคือธรรมดาของโลก อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เราอยู่ในโลก เราจะต้องเจอโลกธรรม ฉะนั้นถ้าเรามีสติ เราก็จะเข้าใจว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้ เรากำลังเห็น เรากำลังรู้ ซึ่งถ้าเราเรียนรู้มันก็จะกลายเป็นประสบการณ์สำหรับศึกษา เราจะเริ่มวางใจ เราจะได้เห็นความจริง เราจะตั้งหลักได้ และเราจะไม่เอาทุกข์มาทับถมใจตัวเอง ท่านว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดเป็นปัญหา ก็เพราะว่าเราไปรับกระทบ ซึ่งถ้าเราไม่รับกระทบ มันก็เป็นเพียงการเรียนรู้เท่านั้นเองครับ ฉะนั้นท่านว่าถ้าเราอยากทำใจให้ถูกต้อง เราก็ต้องหมั่นฝึกตนเอง เพื่อจะได้มองทุกอย่างในแง่มุมใหม่ แม้แต่สิ่งที่ไม่ดีไม่น่าชอบใจ ก็จะได้มองเป็นบททดสอบ เราจะได้ทดสอบสติปัญญา ทดสอบความสามารถของเรา ซึ่งมันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เพราะเราได้ฝึกฝนได้พัฒนา และเมื่อมีโชคหรือโลกธรรมที่ดีเข้ามา เราก็จะได้สบายมีความสุข และหากเราใช้โชคเหล่านั้น อย่างเช่น ลาภยศ เป็นเครื่องมือเพื่อเพิ่มความสุขให้แผ่ขยายออกไป คือใช้มันทำความดี ใช้ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ มันก็จะทำให้ความสุขขยายออกจากตัวเราแผ่กว้างออกไปอีก แต่ถ้ามีเคราะห์หรือโลกธรรมที่ร้ายผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ฝึกฝนพัฒนา และคิดว่ามันเป็นบททดสอบ เป็นบทเรียน เป็นเครื่องมือฝึกสติ ฝึกปัญญา และฝึกการแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งถ้าเราคิดได้อย่างนี้ มันก็จะทำให้เราพัฒนายิ่งขึ้นไปอีก ฉะนั้นถ้าเรามองสิ่งทั้งหลายเป็นแล้ว มันก็จะเกิดประโยชน์แก่เราทั้งสิ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้ายครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า เวลาที่เราประสบกับโลกธรรมที่เป็นสิ่งที่น่าพอใจ อย่างเช่นได้ลาภได้ยศ เราก็จะเกิดความชอบใจ หรือดีใจเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้อง ลาภยศที่น่าปรารถนาเหล่านี้ มันก็จะนำความเสื่อมมาให้แก่เรา หรือทำลายคุณค่าแห่งชีวิตลงไป ซึ่งจะกลายเป็นโทษแก่ชีวิตของเรา อย่างเช่นเราหลงระเริงมัวเมา แล้วไปดูถูกดูหมิ่นผู้อื่น หรือใช้ลาภยศในทางที่เสียหาย หรือใช้ทรัพย์ใช้อำนาจไปในทางคุกคามข่มเหงรังแกผู้อื่น แล้วสร้างความเดือดร้อนเบียดเบียนทำความเสียหายให้แก่โลกและชีวิต แต่ถ้าเราปฏิบัติถูกต้อง ลาภยศที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นโอกาส อย่างเช่น เรามีความคิดดีๆ อยากจะสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีงาม แต่ไม่มีเงินทอง ไม่มียศ ไม่มีบริวาร ไม่มีใครเชื่อฟัง หรือไม่มีทุน ก็อาจจะทำประโยชน์ได้น้อย แต่หากเรามีลาภ มีเงินทอง มียศ มีตำแหน่ง มีฐานะบริวาร เมื่อเรามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มันก็จะทำประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นลาภยศเมื่อเกิดขึ้นแก่คนที่มีปัญญา รู้จักคิด รู้จักพิจารณา ก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ เป็นโอกาสที่จะสร้างสรรค์ได้มากขึ้น หรือแม้แต่ลาภยศเหล่านั้นจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่เราก็ได้ทำความดีฝากไว้ ซึ่งเป็นคุณค่าแห่งชีวิตของเรา และยังมีคนที่นับถือ เคารพระลึกถึงเราด้วยความจริงใจ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราประสบโลกธรรมที่ไม่พึงปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ การนินทา หรือความทุกข์ก็ตาม ถ้าเราวางใจไม่เป็น อย่างเช่น เราไม่รู้เท่าทันความจริง ใจเราก็จะเป็นทุกข์ ยิ่งถ้าเรามองหาประโยชน์จากมันไม่ได้เลย ก็ยิ่งจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจ มีแต่ความทุกข์ระทม ความคับแค้นใจ แต่ถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์จากมัน และวางใจเป็น สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับกลายเป็นดีไปได้ครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ชีวิตของเรานั้นจะต้องพัฒนา และต้องฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ แต่การที่เราจะฝึกฝนตนเองได้นั้น เราจะต้องมีบททดสอบและแบบฝึกหัด เพราะบางคนก็อยู่แต่กับความสุขสบาย จึงไม่มีบททดสอบ เลยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเข้มแข็งจริงหรือไม่ ฉะนั้นลองสำรวจดูตัวเองว่าชีวิตของเรานั้นมีความมั่นคงในใจแค่ไหน เพราะถ้าเรายังไม่เจอบททดสอบ เราเองก็จะไม่รู้ แต่ถ้าเราเจอบททดสอบ เจอความทุกข์ เจอความเสื่อม เจอการสิ้นลาภ สิ้นยศ เราก็จะรู้ว่าตัวเองนั้นเข้มแข็งมากแค่ไหนแล้ว ท่านว่าคนที่มีสติเมื่อเจอบททดสอบก็จะยินดีเผชิญและสำรวจดูตัวเอง เขาจะไม่โศกเศร้าเสียใจ และยิ่งถ้าตัวเขาเองยังไม่เข้มแข็งพอ ก็จะถือเป็นโอกาสดีที่จะได้พัฒนาตัวเอง เป็นเครื่องฝึกฝนพัฒนาต่อไป ท่านว่าคนที่พัฒนาความสามารถพัฒนาสติปัญญาขึ้นมาได้ ก็เพราะเขาพัฒนาจากการที่ได้เผชิญปัญหา เผชิญอุปสรรค เผชิญในสิ่งที่ยาก แล้วพยายามคิดแก้ไข ไม่ย่อท้อ ส่วนคนที่ไม่เคยเจอสิ่งที่ยาก ไม่เคยเจอปัญหา การพัฒนาตนเองนั้นก็ยากยิ่ง และก็จะประสบความสำเร็จได้ยากเช่นกันครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า เราจะต้องรู้เท่าทันความจริงของโลกและชีวิต เราจะต้องเห็นแจ้งในกระแสของกฎธรรมชาติ ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของมัน ซึ่งจะให้มันเป็นไปตามใจของเราทุกอย่างย่อมจะเป็นไปไม่ได้ และเราจะไปปรารถนาให้มันเป็นไปตามใจหวังก็ไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นจะให้มันเป็นไปอย่างไร เราก็ต้องทำให้ตรงตามเหตุปัจจัย ส่วนจะได้แค่ไหนก็เท่ากับเหตุปัจจัยที่เราทำได้ จะไปยึดติดถือมั่นเอาตามที่ใจเราอยากให้เป็นนั้นย่อมไม่ได้ เราจะต้องอยู่กับความเป็นจริง และก็ทำจิตให้เป็นอิสระ ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของกฎธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นโลกธรรมที่เรียกว่าสิ่งที่น่าปรารถนาน่าชอบใจ หรือไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบใจ มันก็เป็นไปตามปกติของมันอยู่แล้ว ตามเหตุปัจจัยของมัน เราจะต้องเรียนรู้และวางใจให้ได้ เราจะได้โล่งโปร่งสบาย ท่านว่านี่คือการทำจิตให้เป็นอิสระด้วยปัญญารู้เท่าทัน หรือที่เรียกว่าอยู่อย่างผู้มีปัญญา และเห็นแจ้งในความจริงครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ